ไฟดับไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าบ้านนี้สว่างกว่าหัวใจเธอ ฟังผมนิดนึงครับใน Solar Storytelling by AE18 เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ฝนตกฟ้าร้องและไฟบ้านก็ดับ แต่หันไปมองบ้านข้างๆ อ้าวทำไมเปิดแอร์เย็นฉ่ำอย่างนี้ล่ะ แถมนั่งกินหมูกระทะสบายใจ เปิดไฟสว่างปกติ แต่บ้านเราทำไมมืดเป็นถ้ำอย่างนี้ล่ะ คำตอบง่ายๆเลยครับ เขามีโซลาร์เซลล์พร้อมระบบแบตเตอรี่สำรองครับ จริงๆ แล้วไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ชนบท ไฟดับก็เป็นปัญหากวนใจเหมือนกันนะครับ ตู้เย็นหยุดอาหารละลายเสียเงินทิ้งฟรีๆ พัดลมหยุดหมาร้องคนร้อนหงุดหงิดกันทั้งบ้าน คอมพิวเตอร์ดับงานหายประชุมออนไลน์สะดุด หรือแม้แต่ Wi-Fi ดับ โอ้โห ชีวิตคนยุคนี้คือดับทั้งใจครับ และสำหรับร้านกาแฟมินิมาร์ทหรือร้านตัดผมเล็กๆ แค่ไฟดับไม่กี่นาที ลูกค้าก็หนีหมด รายได้ก็หายทันที ทำไมโซล่าและแบตเตอรี่สำรองถึงตอบโจทย์ ระบบนี้คือการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตได้ตอนกลางวัน มาเก็บไว้ในแบตเตอรี่เพื่อไว้ใช้ได้ทั้งตอนกลางคืน หรือแม้แต่ตอนที่ไฟดับ ง่ายๆเลยครับ กลางวันผลิตไฟ เก็บไว้ในแบตเตอรี่ กลางคืนหรือตอนฉุกเฉินก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ แล้วต่างจากโซล่าธรรมดายังไง ถ้าไฟดับเมื่อไหร่ อินเวอร์เตอร์ก็ตัดทันที แม้แดดจะแรงแค่ไหน แผงก็ผลิตไฟไม่ได้ครับ บ้านก็มืดเหมือนเดิม มีเคสจริงครับ บ้านในหมู่บ้านจัดสรร ไฟดับบ่อยเวลามีพายุ เจ้าของบ้านเลยลงทุนติดแบตสำรอง ผลคือไม่เคยพลาดประชุมออนไลน์ ไม่เคยพลาดละครตอนจบอีกเลย หรือร้านกาแฟเล็กๆ ที่ลงทุนติดแบตเพิ่ม ลูกค้าแฮปปี้นั่งชิลต่อได้ทั้งวัน แม้ไฟดับร้านไม่ต้องปิด รายได้ก็ไม่สะดุด ระบบโซล่าบวกแบตสำรอง ไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดไฟ แต่คือเรื่องของความอุ่นใจว่าบ้านคุณจะไม่มืดอีกต่อไป กลางวันใช้ไฟจากแสงอาทิตย์เท่ากับประหยัดค่าไฟ กลางคืนมีแบตใช้ไฟได้อย่างต่อเนื่อง ไฟดับเมื่อไหร่บ้านคุณยังสว่าง คนอื่นดับแต่คุณยังสบาย AE18 เราออกแบบให้เหมาะกับการใช้ไฟของแต่ละบ้าน ไม่ใช่แค่ซื้ออุปกรณ์มากองๆ แต่เป็นการดีไซน์ระบบให้เข้ากับชีวิตของคุณจริงๆ ตั้งแต่เลือกขนาดแผง ขนาดแบต อินเวอร์เตอร์คุณภาพ ไปจนถึงการติดตั้งและดูแลหลังการขายครับ ไฟดับบ้านคุณอาจมืด แต่บ้านผมสว่างทุกห้อง เพราะว่าผมมีโซลาร์เซลล์กับแบตสำรอง และถ้าอยากให้บ้านคุณไม่มืดแบบนี้ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้ใจ AE18